สวัสดีจ้า พี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ น้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
จ้ะ วันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวเหมือนเดิมจ้ะนี่ เมนูอะไรเนาะวันนี้
เมนูต้มเห็ดจ้ะนี่
มาดูกันเด้อว่ามีเมนูอะไรเนาะ
แกงไอ้เปรอะเห็ดเด้อจ้ะเด้อวันนี้ แล้วก็ต้มหน่อไม้ที่น้องเมย์ไปหาหน่วยหน่อโจดนั่นแหละจ้ะ
ก็น้ำพริก
แล้วก็น้ำพริกป่นจ้า มาเด้อจ้ะเด้อ มากินข้าวกับแม่ลีเด้อจ้ะ
วันนี้น้องแก้มต้องบอกยายใช่ไหมนี่ ยายลืมนี่
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า
วันนี้ยายเชิงแนะนำลืมๆ นี่เลย น้องแก้มมันช่วยเสริมนี่ คือยายลืมน้ำพริกดาวันนี้ อาจารย์มากินข้าวด้วยกันกับพี่โยเด้อจ้ะนี่ แซ่บ
ดึงดูดความสงสัย
อุ้ย ทำไมยายได้เห็ดสี
สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าวกับพี่โยเด้อ
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า
แซ่บๆ จ้า
วันนี้พี่โยก็นี่แหละจ้ะ กลับมาบ่าย 2 ก็ทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
เมื่อกี้เอาของ
เสร็จปุ๊บก็ได้เวลากินข้าวพอดี พี่โยก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำ จะรออาบกินข้าวเสร็จอาบน้ำแปรงฟันเข้านอนเลยยังไง จะได้นั่น
ป้า เมื่อกี้หนูเอาของดีให้ยาย
ของดีให้ยาย
เอาอะไร
เห็ดละโงก
ยายกินร้อน
เลย คัดรวบได้รอดเลยนี่ น้ำแตกในปาก
เป็นไงไหม ขายายไหมนี่ กลัวจะเรียกเอาคืน ยายรีบกินแม่ ลวกปากเลย
ของดีจริงๆ เลยเนี่ย
ของดีจริงๆ เลยนี่
หนูนึกว่าจะเห็ด
แต่อันที่จริงเนาะ โจทย์นี่ ถ้านั่นต้องน้ำพริกกะปิ แต่ว่าไม่มีเวลาทำ นี่ก็เอาพริกไว้ทำกินพรุ่งนี้ก็ได้ จักถ้วยนะ อยากกินก็มาแม่เอากะปิมาก็ได้ เอาก็เหมือนคนจะทำ
กะปิเองตัวนั้นก็หลายกินนะ ตรงนั้นมาไปไหนหมด
ไว้ก็บ้านมันบ้าน
ที่ปลาตู้เย็นตอนนี้ไง ที่ตู้เย็นเสียนั่นแหละดิ
มันก็เหมือนเห็ดธรรมดา
มันก็เห็ดธรรมดา จะให้มันเป็นเห็ดอะไรแล้ว
ก็เห็ด
เราจะต้มก็อร่อยจัง
ได้ลวกปากจะหายอร่อยเลยน้องแก้ม
ยายอยากอันนี้เอง
เอ้ากด
เดี๋ยวน้องแก้มเรียกร้องคืน
เอาคืนเนาะ
รีบใส่ปากเดียวเลย
รีบใส่ปากก่อนเลย ลวกปาก นั่นแหละเด้แม่นเลยน่ะ ควักไปทำไม
น้ำเห็ดมันอยู่ในดอกนะจ๊ะ แมรี่ก็ลืมเป่าไป
ไปรอยเขาเสียเห็ดละโงกไปได้เห็ดละโงก ดีใจใหญ่เลย ตะโกนขับป่าเลย
ไม่ได้ตะโกน
เต็มไหม
หนูได้สักที มีแต่คนอื่นได้ หนูได้แล้วเห็ดละโงก
อันนี้ยาย
รีบกินเถอะจ้ะ เย็นหน้าอ่อนแน่
ยาย ถ้ายาย หนูได้เห็ดตะมุตะมิ ใครได้หลาให้หนู
เห็ดอะไรตะมุตะมิ
เห็ดละโงก รับหนึ่งเขา อยากลองชิม
เฮ็ดตะมุตะมิ
ที่หนูได้อ่ะป่ะ
เฮ็ดนาเลมันจะเป็นกลิ่นของมันแบบนั้นแหละ
นั่นเลยซิว
อืม
แม่น่ะก็ต้มมาได้ดิแม่มากินอันนี้ยายน่ะโดดมันผมนี่มันตั้งชื่อที่ยัง
อืม
อืม
นั่น
จืดแล้ว
แซ่บพอนะ
แซ่บ
นี่
นี่โดนนี่ก็โดนอีกคือ
แซ่บขนาดนี้
มีแรงวาบเลยจ้ะเนี่ยข่าวหิวข่าวดา
กัน
สมก็ได้ไปหามันไง
อืม
ก่อนจะเปลี่ยนป่าแม่ผมอยู่รถกันเถอะ
ไปหาหรืออยากไปไหนน่ะ
อย่าไปเขาซีวิน
อืม
ตอนนี้ก็ลงทุนหา
อืม
นี่ต่อให้กู
ลองได้ค่าจ้างไงลงทุนหาเฮ็ดลองได้ค่าจ้างเข้าเซเว่น
ถ้าไปเดินเลยเฉยๆก็อดเลย
หนูไปเจอให้ปุ่มเป็นกองเลย
เฮ็ดถึงว่า
หนูจบเขาซีวินหรือยาย ไปเดาถูกไหมล่ะ
ไม่ถูกหรอกมันมีอันที่ชอบเขา
อ๋อผิดมาไปทั้งนี้นี่ไปหาน้องแก
อันนี้จริงๆ เอ็มกินผิด
อร่อย นี่ข้าวมดมอยเลยจันกล้าว่า นี่แหละพี่โยไม่ได้เอาถ้วยมาอีกวันนี้
อ๋อ
ไม่ได้ตักถ้วยมาสด นี่ต้องต้มต่ออีกหน่อย
แม่แย่งหนูไปแล้ว
มันต้องนานกัน
ใช่เพราะว่า
มันต้มทางโนเลยไม่ได้
นี่มันต้องนาน
ขนาดเราปอกเปลือกยังนาน แต่ว่ามันก็ยังกินได้อยู่
<laughs>
อ่ะร้อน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 
อะไรเอาจะเอาอะไรก็เอาเถอะเอา
อ้าว
แล้วโจนี่ก็ออกจากเตาใหม่ๆเด้อ <laughs> ร้อนเหมือนกันนี่แกะเปลือกก็ร้อนเลยนี่
โอ้ยทำไมยายตั้งได้แต่ตะไคร้เว้ย
ยายดวงตะไคร่
<laughs>
ว้าว
แม่น้องเด็กตกใจใจตะไคร้มาก
หัวเดียว
อาจจะทำตอนใหญ่ไม่ต้องใส่หลายนั่นก็ได้เพราะว่าเวลาตักแล้วเกิด แต่มันก็ทำให้มีกลิ่นรสชาติดีนะจ๊ะแต่ว่าพอเอามาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้กิน
อื้อหือ
ถึงตรงไหนเฮ็ดถึงหวานเลย
นี่ จะเฮ็ดอะไร น้องเอ็มพูดดังไปลูก
ดูสีก่อนว่าสิ
เบาๆ
เอาไข่
อืม
ไม่กวนเขาเลยเนาะ
แกมาเข้าก่อนเข้าก่อนเสียงเลยบัดนี้
ขายดีแบบนี้
แกงเห็ดขายดี
อ่ะรอบสอง
ขอจักวัด
อ่ะรีบมานะกำลังจะตักนะ ใครจะเอาก็รีบมานะ
ปับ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 
เราดูไก่ตักเอง
ยอก
จะได้มาได้หน่อยตักเองเลยจ้ะ
ยอก สับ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 
อ่า
คนเลยคนเลยคนเลย
เป็นตักเดี๋ยวนะ
แกงเห็ดอร่อย
เดี๋ยวมันเป็นน้ำปลาข้างมือเตอ
มันคือเห็ดอะไรอะ
น้ำปลาคือ เฮ็ดอะไรไปหามาก็ต้องกินสิคะ
หลักแม่ เดี๋ยวหาของหลักป่าก่อน หลักป้า
ขอบคุณค่ะ
เขาเดินฮักนอจูแน่นเดินหาไอ้เขาเดินหาเฮ็ดของแน่นเขาเดินฮักแต่นอจูด้วยแต่โนมันใหญ่
หลัก ยาย
แต่อ้อนแต่นอจูเดินฮักแต่นอจูเลยวันนี้
ขอบด้งค่ะ รู้จักไหมล่ะ
ใหญ่ดาอ้วดา
เด้
ไม่รู้จักเลยค่ะ
หลักตัวเอง
ว่าตัวเองได้เฮ็ดละโงกอ่ะ
โอ้โหกระเดือน
ขนาดเว้นแค่อาทิตย์เดียวนั่นนี่นะ
ถูกจับได้ซะแล้ว
เห็นนอจูเราก็อดฮักไม่ได้ กระพายพลุงพลังเลย
เห็นมันมีอดมันไม่ได้เด้อ
ทางตะกร้าทาง
ยายกินกับไข่
กินเนื้อจะกิน มันเค้กะเวลาตัก
เต็ม หม้อ เนี่ยยายเอาอะเนี่ย
เอา
เฮ็ดนี่นะ
เฮ็ดหยังนี่น่ะนี่
เราเจอกับแซ่บถ้ามีน้ำพริกกะปินี่จะแซ่บ
เดี๋ยวนี้ต้องมากิน มาเด้อจะเด้อใครยังมากินมากินพร้อมกันเด้อจะเด้อ
อะไรอะ อะไรอะ
ต้มเห็ดแซ่บๆ
อะไร
ไม่ใช่ต้มแล้วนี่ แกงเปรอะ
อยู่กับใจ
มาขอจ้า
ขอหน่อ
เพิ่มข้าวแล้ว
ย
อะไร
กินข้าวแต่ก่อนจะแก้มเอ้ยหนู
มันคืออะไรอะ
น้ำพริกใช่ไหม น้ำพริกเนี่ย น้ำพริกเรื่องอะไร
กุ้งดอง
อ๋อ
ปลาหา
กินข้าวให้อิ่มก่อนลูกกินทีละอย่าง
อืม มึงพอไหมมา
มาสวัสดี FC หนึ่งด้วยเนี่ย
มาสวัสดี FC เนี่ย
เออ โอ้
หัวแดงมาเลยนี่ดู
กินข้าว
สวัสดีครับ
แต่ไปเที่ยวตลาดนัดมานี่
ไปทำเมนไปทำกันศาสตร์
ไปไหน
ร้านนี้ยัง
ที่เขาบอกเนี่ยหึกันไหน
ตลาดยังร้านญี่ปุ่น
อ๋อ ไปเปิดกันไหนลูก
คุยกับน้องเลยดิ
กินข้าวไหมล่ะเนี่ย
โอเคให้มาสองคน
ใครบอก
อืม
ใครบอก
อ๋อเขาไปขายทะเลดองอ่ะ
อะไร
กุ้งดอง
ของโปรดของแกมครับ
โอ้
อันนี้อะไร
มีแซลมอนลูก
เอามาให้ใคร
เออแต่หมดลองเปิดดูสิลองกินดู
เขาเรียนอะไรให้หนู
ขอ
เออเอาพี่กาเอาคุยไป
มา
เดี๋ยวยายลอง
ขอสองอัน
เอาตรงนั้นเลย
อืม
เดี๋ยวอันนี้เขาจิ้มไหม
เข้าจิ้มหมดเลย
ไม่มีใครสนใจข้าวเลยเด้อจ้ะแต่ของกินแบบ
เนี่ย
คน
ไหนน่ะลูกเย็นเปิดได้จักทีน่ะต้นกล้าลูก
อ๋อต้นกล้าก็เป็นหนุ่มเลยเด้อ
มันมีปัญญาได้กินนะเขาดอกเนาะ
มีสองแบบ
มันพริกนะ เดี๋ยวลองชิมดูมันแซ่บบ่
อร่อยตอนนั้นกะพัดไปกินก็เขา
แซ่บก็อร่อยนี่มันเหมือนกันไหม
เหมือนกัน ตอนนั้นกะพัดไปกินอร่อยมาก
ตักมาให้นี่
กลัวไม่ได้กิน
พี่กินเองอ่ะ
หนูไม่เอาพริกเนี่ย เอาไปเลย
อืม
ลองนี่
มีบอลแข็งได้ด้วยจ้ะ
ตามจริง เมลี่จะไม่กินไอ้ปลาแซลมอนเลยเห็นแล้วมันนั่นบัดจีนั่นไป
ของกามีกุ้งด้วย
เขามีเอาไปกินเมลี่ก็ไม่กล้ากิน
อืมใช่กุ้ง
แต่เขาบอกว่าของอร่อย อันนี้จะลองกินดู
กามีทั้ง
ได้น้ำจิ้มได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก็จะบ่นของเขาไม่อร่อยอีก
ขอแซลมอนกาให้หน่อย น้องไม่มีแซลมอน
เอาให้ดู
มีแต่กุ้ง
เอาให้ดู
มันจะเหลืออันเดียวนี่คือก็
นะ
ตักมาให้ตอนเดียวก็พอแซลมอน
เอาลูก
ใช่ยังได้กินหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวแกะ
อ่ะอ่ะ
หนูจะกินทุกอย่างที่ขวางหนาเลย
อืม
ว่าเขารีบหมดยังไง
โอ้
อืม
เขากินกับเขายังก็กินเปล่า
มาทอดเลยครับ หรือเปล่า
ก็กินเปล่า
อ้าว นั่นไม่บอก
อร่อยไหมล่ะกินด้วยเขา
บ้านนอกบ้านนอกเนาะ
อืม
ก็ไม่รู้แล้วเนาะรสชาติมันมีแบบไหน
ไม่มีตอนกระเทียมเหรอ
ไหนอันไหน
ก็ไม่กินกระเทียมจะหาตอนกระเทียมเพื่อ
อยากลองกิน
ที่กระเทียมมันอื่นกินไม่ได้ที่นี่จะมากินได้นี่น้องเต
ตอนเวลาไปมันผิดนั่น เนี่ย
อ่ะกระเทียม
อืมอืม อันนี้มัน
แต่ว่า อันที่เขาทำซดมันหวานนะตอนที่แม่ลองชิมน่ะเขา ยำก็พักน่ะ
อันนี้มันดอง
อันนี้ดอง
เขาสิ
อืม
อืม
เขาขายอะไรได้ เขาขายอะไรได้
เหนือขายให้ดองเนี่ย
แค่ทะเลดองอย่างเดียว
กุ้งแซลมอน
แม่ก็ ใช่จะมึงอันเอาทะเลดองมาดองวะ
แมงกะพรุนหัวขุน
มาขายพูดอะไรทีนะ ให้มาฟรีใช่ไหม
ให้มาฟรี
อันนี้ให้ฟรี ไปช่วยเขาทำแล้วก็ให้ฟรี
เปิดตรงไหนลูกหลาน
ลองดู
ก็เนี่ยเห็นในร้านขายน้ำเต้าหู้นะ สงครามกันน่ะอยู่มุมเลย ตรงร้านขายปลานิ่ม
มีในตลาดเลยใช่ไหมอ๋อ เห็นเขารู้สึกไอ้น้ำเต้าหู้
นั่นแหละ
หลังความตำรวจนะตอนนั้นนะ
นั่นแหละหลังป้อม
หลังป้อมเนี่ย
ลง
น้องนายไม่ไปเขานี่
ไหนไปไหนมาดู
ว้าย
บอกไปบ้านกันนี่
ยายนี่คือจะไม่สันทัดใส่ของหมูนี่แต่ก็โดน ขนาดไปตอนที่ไปแต่งงานเข้านี้อย่างมาก
มึงหอมไหม
นั่งเบาๆคือมันดึงปุกกลับเลยเป๊ะเลยไงเลยนี่ มันไม่เหนื่อยเสมอหรอกนะ
พี่โยยังไม่ค่อยชอบเลยจ้ะ ไม่กินเลยพวก
ลองชิมแบบติดใจ
แต่ถ้า
ไม่อยากใจ
แช่น้ำปลาน่ะกิน
คนนี้ก็แม่นนะ
ก็มีแช่น้ำปลา
ไม่กุ้งอะไรอะ ที่เขาพาแล้วก็
มันมดแค่นี้ใช่ไหม
ไปแช่โซดาแล้วทำให้มันนั่น
เล่มน่ะ
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา
ยังมันแม่
กุ้งแช่น้ำปลา
อืม
ตักแกงมา
กุ้งแช่น้ำปลา
เหลืออย่างไรก็เราก็ว่าพูดถูกเอง
ไม่มีมันกุ้งเอ๊ะกุ้งหลวง
อร่อยอ้าวนี่แซ่บ เอาน้ำไปอีก
แต่ก่อนขนาดตอนนั้นที่เป็น
แล้วเป็นหนุ่มใหม่ไปหา เจ็ด
อะไร
ใหม่
ปู
บ้านเองนั่นแหละ
ปูก็ยังไปนั่งแขะนั่งอะไรแต่เขาไปที่เขากินกันที่ตอนที่ไปเที่ยวตอนนั้นน่ะ
มาก็คือ อ๋อ ปลาบ้านเองนั่นแหละ
น้องแก้มก็ได้ไปไม่ใช่นี่ที่ไปก็โรงพยาบาลน่ะ
ไปทำไม
ตอนที่ไปทะเลน่ะ
ไปเองเนาะ
แก้มหรือว่าน้องเนน
เออก็มาหาบ้านเองนี่แหละ
น้องเน็ต
เน็ตเน็ต
เน็ตเถอะ
เดี๋ยวน้องแก้มต้องได้ไปแล้วน้องแก้มนะ
พาไปเลย
อันนั้นไปแต่เขารู้แล้วยายไปแล้วไปก็ไม่ลงทะเลดอกได้แต่ไปยืน
ว่าเอิงก็ลอยไปทะเลแล้ว
ดูทะเลอดพระแต่ก็
นี่แต่น้องเน็ตแต่เดี๋ยวเล่นคนเดียวสนุกเดี๋ยวเลยนะไม่ยอมคืนเลย
นั่ งก็ไม่ละกาลงลึกดอกนั่งอยู่แต่ก็ชายหาด
ก็จะเอาทำไมไม่บอกแม่ดี
อืม
ไม่ได้ไปทะเลจะได้ไปทะเล
ๆหนดจูดลอย
ลอยไปไหน
หนออย่างอ้วซะด้วย
ไม่ยังจะ
ไม่เหลือหรอก
อืมเสียใจด้วยนี่ เสียใจด้วย หัวเดี๋ยวมันหมาปลา
นี่มัน
มันเสมอดูมันไม่แหละ
เจ็บไปถึงที่
ดินมันไหลออกมาเหอะ
คนนั้นดินมันนั่นมันเลย มันตรงลาดปูนตกมัน
ซื้อยาแนวมาสั่ง
กินไปอีกหนึ่งมื้อ
พันพระด้วยมัน พระก็พระขึ้นนี่
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามานั่งกินข้าวกับแกงเห็ด เป็นแบบแกงเปลือกใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะแซ่บจ้ะนี่หมดไปโยกับเขาไปสองชาม แกงก็หมดไปสองถ้วย แต่ต้องใส่น้องแกงนี่น่าจะใช่อร่อยแกงเห็ดแหละ แล้วเนี่ยไว้ปิ้งใส่จานไว้ก่อนแล้วค่อยไป ปิ้ง พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รัก FC ทุกคนนะคะ
ทำบุญกับแม่ลีเด้อวันนี้เด้อจ้าแม่ลีไปทำบุญกับวัดมา